ดากลับมากินด้วยกันก็ได้ไหม
หมกหม้อไม่เคยทำเหมือนกันนะดูสภาพ <laughs> ต้มปลา
อุ้ยดาเดี๋ยวเข้าไปเอากระดาษทิชชู่ก่อนลูกมา
สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ
อันนี้บ่แมนจานข่อย
I'm doing video.
น้องไอซ์ขยับมาหาป้าดิลูกสวัสดีครับยัง
เอา
ยังไม่ต้องหยิบเดี๋ยว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นั่งกินหลังบ้านลูกสาวพร้อมป้าปองนะคะ
ค่ะ โอ้โห นี่ฝรั่งเดี๋ยวฝรั่งไหว้ไทยสวยจัง
จืดแนวเดิมนะฮะ
สวัสดีค่ะยาดา
เลย ที่จริงกินข้าวเหนียวกับไก่ย่างเนี่ยเขาต้องใช้มือลูก
สวัสดีค่ะ นี่
นะ
หมกนะคะวันนี้ห่อหมกเนาะ
นี่ ก็ แล้วก็
มิกกี้ซอสเอ้ายาดาเอาอะไรลูก ซ่อม
อืม นี่ไงลูก
มาลุยกันเลยเนาะวันนี้มีต้มปลามีหมกหม้อหมกกระทะ <laughs> หมกกระทะ ไก่ลองชิมรสชาติที่ไม่เคยทำเหมือนกันกินได้บ่
เราไม่ได้ทำเองอะกินได้หมดอะ
<laughs> อ่าฮะ กินได้บ่ไก่เป็นยังไงไม่รู้หมักไก่ให้เด็กๆนะคะอบหม้อเนาะ แปลกๆไหม
หม้อ ทอดไร้น้ำมันใช่ไหมเหมือนไก่ย่างเลยอะ
ไรน้ำมันใช่
แต่ว่าก็จะเค็มหน่อยนะต้องใช้ข้าวเหนียวจิ้ม
มาข้าวเหนียวตุ้ย
โอเคอยู่ไม่ค่อยเค็ม
ใส่เห็ด เป็นไงรสชาติ
อ่ะอันเนี้ยนะ
ก็ออกหมกอยู่นะพี่ปอง
ก็หมกแล้วแหละ
อร่อย
ใครทำตก แล้ว
หนูตักมากินไงลุยเลย แซ่บๆกินข้าวกันรอบบ่ายนะฮะ
ขอถ้วย
วันพุธ22เด็กเลิกครึ่งวันไก่ยายอร่อยไหมลูก
เอาแก้วน้ำให้ป้าหน่อย
อร่อย
อร่อยค่ะ
ไม่มีเนื้อเลยเหรอ
ค่อยๆนะ ก็เอาตอนนี้ตอน มันจะมีเนื้อได้ไงอันเนี้ยหัวปลาตัวปลา
ที่จริงอ่ะแซลมอนเนี่ยเป็นปลาที่
กินได้
จะเรียกว่าขึ้นอันดับไหมขึ้นอันดับ
นี่
แต่ว่า
ไงเนื้อ
คนไทยอ่ะยิ่งขึ้นอันดับใหญ่เลยกินกระดูกกับหัว <laughs> เนื้อไม่เอาใช่ไหม
เออ
คุ้ม
เนื้อนี่โยนทิ้ง
เนื้อให้หลานไง
ต้มส้มนะคะ กระดูกปลา
ที่บ้านก็ไม่กินไม่มีใครกินนะเนื้อปลาแซลมอนอ่ะแต่พี่อ่ะแต่พี่กินหัวแต่พี่ก็
มีแต่ลูกสาว
จะกินซาชิมิ
ไม่กินเนื้อเหมือนกัน
กินแบบซาชิมิ ไม่กินสุกถ้าสุกมันไม่อร่อย ขาว
น้องไอ้ไม่ฉีกไก่อะลูก
เนื้อแข็งๆสักๆนะ
แอนกิบเล็กอะ นี่ป้าดีใจไหมน้องไอ้ผ่าน ได้ขึ้นป.5 แล้วนะ
จริงอ่ะโอ้ซุปเปอร์
เก่งมาก
ซุปเปอร์
Mama, dat smaakt weer ik heb dat ik lang geleden gegeten heb en nooit.
เหมือนไก่ย่างเลยลูก บอกเหมือนไก่ที่กินมานานแล้ว
กินที่เมืองไทยใช่ไหม
เมืองไทยเปล่า
Ik denk dat ik het ook in Thailand gegeten heb.
ไม่ได้ดึงถอยออกไปอีกก็ได้น้องจะได้เห็นน้องด้วย บรรยากาศ
ป้าเอากระดูก โอ้จริงด้วยนะ นวลจริงๆด้วยแล้วมันก็แห้งๆด้วยไง
เหมือนไหม ย่างไงนะ
เพราะว่า ไก่ย่างที่เนี่ย ที่เขาย่างตามรถที่ขายอ่ะจะเปื่อยๆไม่
เอออย่างนี้แหละดี หนูไม่เข้ากล้อง
ไม่
บด
อือหือ
ระบบ
อืม
อือหือ
เอามายกให้มาไหมแห้นกระดูกไม่เป็น
บด
อย่าไปหยิบเนื้อกระดูกสิลูก
เออ
เอาแต่เนื้อน่ะ อืม อืม
อืม
Eet je de botten?
อ๋อเหรอแล้วก็ จิกโอ แต่ตอนนี้ฟันไม่ดีลูก
Niet alle botten.
นี่อะไรลูกแห้น
Niet alle.
เฉย
ไม่ให้หมานี่
โอ้ไม่ค่ะยาดา
คนนี่ไม่ใช่หมานี่ หมากินกระดูกนะ
อืม
คนนะแค่แทะกระดูกเด้อ
แค่แทะเฉยๆ เขาทานไม่หมด
ตอนนี้มีปัญหามากเลยเรื่องกับฟัน
ไม่ไปชิมเลย
อืม
เค็มนิดนึง
หืม
เออ
เค็มปลา
บอกว่าไง ต้องจิ้มกับข้าวเหนียวอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม เขาก็กินหมกเล่นแล้วเขาก็กินกับข้าวเหนียวนะ
ขอป้านนิดนึงนะยายละถ้าเสร็จ
ไปวางด้านนู้นลูก
ระวังความคิดสิ
อืม
โอ้อนาถาใครส่งกระติบมาให้หน่อยนะคะ ตูดหลุดตูดรั่วตูดตะแคงหมดแล้ว
ลูกใหญ่มีแต่ว่าใช้แต่ลูกนี้เราจนสุดแล้วนะ ใหญ่มีแล้วก็เล็กกว่านี้ก็มีก็กระเทินลูกเนี้ยใช้ดีกว่าคนอื่น
ดูดิเนี่ยอีรออีแลหมดแล้ว
<laughs> ไม่ได้กลับบ้าน3 ปีดูกระติบสุดแล้วนะพี่น้องค่ะ
ใครส่งมาให้แน่
เดี๋ยวจะไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะไปแล้ว แต่กระติบทางอีสานสวย
เดี๋ยวดาวเอานี้ป่ะลูก แม็กกี้ไหม แต่การก็เค็มแล้วนะลูก
ไม่ได้ชิมไก่ไก่เค็มไหม
เค็มอยู่หนังๆว้ายพอแล้วลูก <laughs> ทำไมไม่จิ้มมาไปใส่ในข้าวเหนียวทำไมอ่ะ
นกมาจากไหน
มันไม่ใช่ข้าวเจ้าเหรอลูก ใครสอนจะทำ อ๋อคือจะซ้อม
มือจะขาดไหมเนี่ยกังหันเนี่ย
<laughs> ลมแรงไม่ใช้ก็ได้ ฝรั่ง เอามาไล่แมงวันนะฮะ
อย่ายกสูง
<chuckles> สูงมันจะปัดเอานั่นมันต้านลมไม่อยู่ <laughs>
นิ่มๆเลยนะ แบ
ใช่ไหม
ตไม่แข็ง
ไม่ค่อย
มัน
ไม่ค่อยชอบ
หมุนกับลมแล้วตอนเนี้ย
ข้าวอ่ะ
ขาตรงไหน
ถ้ารู้ไม่ชอบแซลมอนสุก
<laughs> มันไม่กินแซลมอนสุก
เราได้เห็นทำส้มปลาส้ม เปรี้ยวยัง
เอาก็นั่นไงว่าจะเอามาทอดก็วางอยู่นั่นไง นะ
นี่ทำปลาแดดเดียว อร่อย
ทอดใช่ไหมเดี๋ยวไปเอาอีก
ไม่ต้องทอดเราทำไมเนี่ยก็อบสิก้ามีหม้ออบ
เออพรุ่งนี้มัน
เอามาอีกนะ
เดี๋ยววันเสาร์ให้สามีโทรเพราะว่าเขาจะเก็บให้ตั้งแต่วันเสาร์มันถึงได้เยอะ
เอามาเถอะ
วันอาทิตย์ถ้าอยู่บ้านเขาจะไปเอาโหระพามาปลูกใหม่ดูดิกินจนเหี้ยนหมดแล้วเนี่ย
เห็ดมีเยอะขนาดไหนเนี่ยมันหมดยังไม่หมดเลย
ฮะ ยัง กินยอมอ่ะ
กินหมดได้เร็วได้ไงล่ะลูกแม่ของดีต้องประหยัดกิน
ก็เห็นทำหลายเมนูแล้วไง
เขาส่งเยอะมากมาเยอะมาก
เพราะแช่น้ำเขาก็เยอะเนาะ
เนี่ย ให้กินลูก อร่อยครับพี่น้องค่ะ
ดา
ก็น้ำร้อน
นอนกินละยายหลานเจ้า
นั่งสวยๆลูกเห็นนะนอนแล้วเสื้อเปื้อนแล้วเห็นไหมน่ะ
เรียกเอง
ดูนี่แม่ดูทางนั้นดิ
ป้า ฉีกเนื้อฮะอันนี้มี
เนี่ย งัดทางนั้นขึ้นก่อนดิ
เนี่ยมีโบนะอันเนี้ยเนื้อ เอาเฟลไหม
ฝรั่งอยู่ใกล้ป้าป้าบริการ
เอาไปนะ เอาปะ อันนี้อร่อยเนาะ
ไม่เอาเอามาทางนี้
อืมไม่เอาป้าจะกินเอง
อร่อยสุดแล้วนั่น
อืม หนังกับกระดูกไม่ต้องกลัวเลยป้ากินเอง
อืม อร่อย
เก่งแง่
มีอยู่ตัวเดียว
ขึ้นป.5 แล้ว
สอบอะไม่ได้ดี super super นะแต่ก็ไม่ slack นะ good อยู่ว่ะ
<laughs>
ว่าเขาบอกอะ
อืม
กูดแต่ไม่เฮลกูดว่าซั่น
วันนี้เขาไปซ้อมขึ้นป.1 มา
อ้าว
มีไอ้นี่มั้งป่ะ double R มั้งป่ะ ทเวอา เนี่ย เฟีย
CR เขามี RB สวยอยู่
ไม่ double อะ double double R เฮ็ดโอ้
เด็กนะ
วางนี่สิลูกจะมาใส่จานแม่ทำไม
นายจะเก่งแล้วป่ะ
พูดแล้วนะแต่รู้ไหมเมื่อวานเนี่ยมัน panic มันตื่นมา
Maar dat is het patroon van A's en B's.
อือหือ
Zo A, B, A, B, A, B.
อือหือ ตื่นมา
ทเวอา
เจ็บท้องเสียวมันเหมือนไอ้มิ้วเก่งที่
Nee, dan D.
เนี่ย
ว่ากลัวสอบไม่ผ่าน
อินวัน
เครียด
แล้วเขาบอกว่าไงเนี่ยถ้าฉันสอบไม่ผ่านนะแม่ฉันฆ่าฉันแน่อย่างนั้นนะโอ้โห
<laughs>
ก็เครียดไงน้องมาซิมแม่ชอบกดดัน
พูดได้ไง
เราซิสเซอร์เรียนอ่ะก็กดดันเหมือนกัน
อืม
เมื่อมันพูดแม่บอกแค่ว่าเอาแค่ผ่านไม่ถึงแล้วเกิน
เราจะดูกับอันไหนที่ไม่มีกระดูกให้มา
อือหือ ตายแล้วความรู้สึกบอก
เอาจริงๆ
ถ้าฉันไม่
กดดัน เด็กอ่ะมันดูความรู้สึก
เอออันนี้มีอยู่ มีอยู่กินอยู่
อ่ะ
มีการแม่ฉันต้องฆ่าฉันแน่ฉันไม่ผ่าน
ไม่ได้ฆ่าหรอกแต่พูดถึงว่า
แม่เขาพูดคำนี้เลยไง
มันต้องผ่านเธอต้องผ่านไม่งั้นเธอจะไม่ได้นั่นไม่ได้นี่
อ่
เนาะ
เข้าใจป่ะอันนี้เขาเรียกว่ากดดัน
า กดดันใช่
เหมือนเราขอไว้แบบเออเนี่ยขอผ่านแล้วขอโทรศัพท์เครื่องใหม่นะอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับ
อย่า มันก็ต้องมีเครื่องแลกเปลี่ยนป่ะ
ไม่ได้ไม่ให้ถ้าไม่ผ่านไม่ให้
อืม
กดดันแต่ก็ผ่านทุกปี
มันก็ดีแล้วอ่ะมันก็ต้องมีอย่างนั้นเนาะ
อืม
นอนไม่ได้ไปเขียนตรงนี้
อืม
สีแดง
อืม
เคยไปเขียนข้างบนไม่ได้เขียนตรงนี้
อืม
ไม่รู้
เนี่ยเป็นเส้นตัดนี่เลยอ่ะอืม
ใช่ไหม
ไม่ไอตัวปัด
ยังไม่ตื่นใช่ไหม
I'm just
ตอนทานยังไม่ตื่นใช่ไหม
ไอตัวปัดไงไอปัดอ่ะปัดแก้มแล้วก็ปัดไปเลยไง
อืม
เออแล้วมันเป็นเน้นใต้คิ้วพอดี
Nee, meer klein spinnetje.
เรารู้แล้วนะยายดา
หืม
Spinnetje.
ทำไมไม่กินขนมปังวันนั้น
หืม
Spinnetje gaat naar je bord. Auw.
เขาบอกว่า เจ็บท้อง
Spinnetje gaat naar bord. Dat is
เมื่อวานก็ไม่กิน
spinnetje.
Is niet
เขาบอกว่าเจ็บท้อง
lekker.
เมื่อวานก็เจ็บ ท้อง
Lekker is wel kleiner.
มันร้อน
อือหือ
บอกว่ามีอะไรบอกยายยายจะได้หายา
ฮัลโหลโอปา
เข้าใจไหมฮะ
เอตัน
เข้าใจไหม
<laughs>
ได้ยินไหมเนี่ย
ผมบอกจะเอจัง
เวลาเจ็บท้องเป็นไข้ต้องบอกยายยายจะได้หายา ไม่เงียบแล้วตายคนเดียวเลย
ทำไมเจ็บท้องบ่อยเหรอ
เพราะว่าไปเล่นสปริงกัสเตอร์แล้วมันกินไอซาลามี่
อืม
Oh ja, van de Thaise festival.
ร้อนๆ ด้วย อืม
ไม่กินซาลามี่แล้วไหมอ่ะ
กินทั้งกล่องเลยนะ
อ๋อ
คนเดียวอ่ะ
หิว หิวมากแล้วไม่เอาข้าวให้ลูกกิน
เออมันชอบถึงกินข้าวแล้วเขาก็จะกินเล่นอ่ะเขาชอบซาลา
อืม
กินมากไม่ดีมันเค็มไปซาลามี่อ่ะ
มี่ แล้วทีนี้ก็ไปกระโดดร้อนๆใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วบอกว่าเจ็บท้องก็เลยไม่กินขนมปัง
น้ำไม่
นาง
เมื่อวานก็ไม่กินเดี๋ยววันนี้ก็บอกปู่แล้วเหมือนกันว่าตอนเช้าถามก่อนถ้าไม่กินก็ไม่ต้องทำเพราะหลานไม่กินแล้วก็บ่นเนี่ย
อืม
คนแก่
คนเนี้ยเด็กเนี้ยมันก็เหมือนคนโตแหละบางอย่างบางวันก็อยากกินอันนี้บางวันก็ไม่มีอารมณ์ที่จะอยากให้กิน
อืม อือหือ
ลองซื้ออาหารเช้ามาทิ้งไว้นี่
เดิมๆอยู่ตลอดมันไม่ได้
เนี่ยละกินตอนเช้าอาหารเช้า
Mijn paraplu
หืม
คอนเฟกอะ
kapot.
อืมถ้า
คอนเฟก
Mijn paraplu kapot.
มันกินก็เอามาไว้ อือหือ มันหลุดเฉย
ให้อยู่บ้านกิน มันขาด
มันหลุด
พัง
ผิดเหรอ
อืม
เด็กเล็กๆง่ายๆบางทีก็ ขนมปังช็อกโก้ก็ พอแล้วพอแล้ว
มันเบื่อ
ต้องสลับง่าย
แล้วหนูจะไปรื้อนั่นทำไมล่ะลูก
เอามันกลับเข้ามาไปดันข้างหลังเข้ามา
ดึงฝั่งนู้น
ไปแย่งไก่ย่างหลานกินแล้วเว้ย
อืมตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรนะเนี่ย
เอาอีกไหม
ได้กาแฟสองแก้ว
เอาข้าวเหนียวอีกบ้าง
อีก
ชิมไหม
เอาอีก
ชิมก่อน
เอาอีกครับ
น้ำอยู่ไหน
ไม่เผ็ด
น้ำอยู่ในนั้นไงน้ำสีเหลืองนะลูก
อันนี้เป็นหมกไงลูก หมกไก่
นิ่มใช่ข้าวเหนียว
จะได้รู้ไง
หุงแช่ใหม่เมื่อเช้านี้นะแต่ว่าแช่น้ำร้อน
อืม
แล้วพอนึ่งเสร็จแล้วก็เอาน้ำร้อน
สมัยก่อน
คน
แซลมอนนะ
นี่ผู้หลักผู้คนแก่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะบอกว่า
แม่ไม่เอาน้ำ
คนขี้เกียจเอาข้าวเหนียว
แต่อันนี้เผ็ด
แม่
แช่ข้าวน้ำร้อน
อือฮึ
ไม่เอาน้ำ
เผ็ดอยู่นะเปรี้ยวๆนะ
อือฮึ
ก็ต้องแช่ค้างคืนใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเราแบบเอามันลืมเนี่ยต้องแช่น้ำร้อนโอ้เขาก็จะว่า นิสัยไม่ดี
แช่น้ำร้อนชั่วโมงเดียว
ทำไม่ถูก
อือฮึ
แต่อยู่เมืองนอกนะคะน้ำร้อนนะดีที่สุด
ใช่
นึกอยากกินก็
ข้าวเหนียวอ่ะ
จัดการเออ
อือฮึ
ใช่ไม่แช่ข้าวหม้อหุงข้าวเลย
มันแย่ค่อยหุงข้าวไม่สวย แต่มิ้วมันกินมันชอบกินแย่ๆอยู่แล้ว
ข้าวหม้อหุงข้าว
รดน้ำเนี่ยรดน้ำลง
มันแฉะ ยังไงก็ยังไม่สวย
หุงข้าวเหนียวกับหม้อหุงข้าวจะเอาแค่น้ำไล่ๆกับข้าวเหนียว
เราต้องคนด้วยทีหลังเพราะด้านบนมันไม่ค่อยจะสุก
แม่
หืม คำน้อยๆลูกค่อยกิน
Nee, mama.
อือหือนั่น คือ
Kijk dan.
อ่ะ
ห่อยายห่อให้รู้เลย
อืม
Ik heb de kip van binnen gedaan en dan de rest er rond voor de Mickey-saus.
อืมอืม
ยาย
ยาดา
เดี๋ยวคว่ำลูก
อะไร
เก้าอี้พลาสติกลูก
ข้าว
บอกสิลูก เอาแม็กกี้หน่อยค่ะ
อืม จุดหัวปลาก้างปลา
โอเคปะ เนื้อหน่อยไหม
ชอบไปสิหนังอ่ะ อืม
โอ้เยอะป้ายาดา
อ่ะกินเถอะลูก
มาแบ่งมาแบ่ง
จะได้มีแรงดื้อ
สุดแซ่บพี่น้องอ่ะ ภาพบรรยายกินแบบไม่คุยเลยหิว ยังขโมย ยังยาดา พรุ่งนี้ทำงานไหมหนู
Mama,
อือฮึ
mama, ik denk dat de camera bewogen was.
นะ
Nu ziet dat kleintje meer van mij.
มักซิมวันนี้ข้าวเหนียวไก่ย่างนะคะไก่ย่างหม้อไร้น้ำมันอร่อยเลยกับน้องยาดานะ
มันง่ายนะ
อืม
ถ้ากับทำกับ ย่างกับกระทะย่างก็ต้องคอยมาพลิกใช่ไหม
อือหือ
กระเด็น
อืม
ไอ้หม้ออบ เนี่ยยัดเข้าไปปึ๊บ
มายกมาไว้หลังบ้านเลยค่ะ
ง่ายดี
ต่อสายออกมา
ลองอันนี้มันกระดูกหมูกระดูกหมู
ครึ่งชั่วโมง
ที่เบอร์เกอร์
ยังไม่ได้ลองเลย
นี่ก็ต้องไฟอ่อนหน่อย
อืม
นานๆนิด
มันจะแห้ง
ถ้าไฟอ่อนแล้วใช้เวลานานหน่อยคือมันจะได้สุกข้างในแล้วมันไม่แห้ง
ใช้เวลาหน่อย ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะค่อยนะ ซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้
อันเนี้ยที่บ้านน่ะ
กระดาษทิชชู่หน่อย
ของฝรั่งก็เขาจะไอ้ลูกบาลากัสใช่ไหมลูกกลมๆอ่ะหมูสับก็กลมๆ
อืม เนี่ย
อืม
ของป๊าป๊าก็ใส่เข้าไป
เราใส่
อุ่นร้อนแป๊บเดียวใช่ไหม
อบนั้นเลย
สบาย
<laughs> แล้วก็ซี่ปั๊บอันครึ่งอันอัดเข้าไป
มีที่วางไงครัวเจ้ามีที่ตั้งไว้ตลอดของค่อย ไปตรงไหนแคบ
เดี๋ยวก็ใกล้แล้ว
นะ อือฮึ
เดี๋ยวได้ครัวใหม่ก็แจ๋วละ
ยังว่ารออยู่เนี่ย
ต่อไหมตรงสรุป
เมื่อไหร่จะ ค่ะคิดนะ ยังอยู่ในความคิดอยู่ลูกเอ้ย
เอาป่ะลูก เอาข้าวเหนียวอีกไหม
โอเคนะคะพี่น้องขา คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้
สติข้าวเหนียวให้น้องหน่อยลูก
แซ่บๆเนาะตามภาษา
หมดละ
ดัดแปลงเอาในต่างแดนเนาะ ได้กินปันนี้ก็โอ้ยแต่ก็ขาดไม่ได้นะพี่ปอง จะให้กินฝรั่งนี่ตายตายอีหลี
สำหรับพี่ แบบเนี้ย
อืม
พอไหม
เขาบอกว่า กินเหมือนคนไม่มีอะไรจะกิน
Ja.
เออ
แต่ชอบ
เออ
พูดจริงๆก็คือชอบ
เนื้อปลาดีๆก็ไม่กินนะกินกระดูกกินหัว
อืม อืม
<laughs> ก็คนมันมักอะ
ใช่
หังซีนะจังแซบมา
Nee, นั่งดีๆ
เนาะมักไผ่มักมันพี่น้องจ๋าจัดไปตามใจฉันนะคะ
เออ ตอนนี้นะ ผักก็เหมือนกัน
เออ
อย่างกะหล่ำดอก ฝรั่งกินดอก
อ่า
สวยๆงามๆ
อ่า
เรากินไหมไม่กิน
<laughs> กินก้านกินใบ
กินใบเขียว
<laughs> เป็นตัวหนอนเนี่ยเอาไก่
ๆอืม
เนื้อไก่ให้ผัวเมียแห้นกระดูกธรรมชาติไหม
อืม เออ แต่ตอนนี้ที่บ้านมีปัญหาเยอะมากเลย
อ่า
แย่งกันกินปีกไก่กับขาไก่กระดูกไก่
อ้าว
ไอ้สามีก็ดัน มาแย่งกระดูกอีก
ชอบ เอาเหรอ
ฉันก็ชอบแพะเหมือนกันเอาอกทำไมไม่กินเข้าไปฉันไม่ชอบผมไม่มีใครกินเลยโยนทิ้ง
ฝรั่งค่อยไม่เอา ใช่ไหมฝรั่งค่อยไม่เอาอันนั้นน่ะนะแต่เดี๋ยวนี้หมูสามชุ่มสามชั้นกินหมดเหมือนกัน
<laughs> อ่ะเดี๋ยวนี้เหรอเมื่อก่อน้ไม่กินนี่สามชั้นน่ะเป็นพวกรักอนามัย
โอ ยังว่า เออเฮ้อ เดี๋ยวนี้ เอาหมดเหมือนกันนะฮะ
อืมก็อร่อยบอกแล้วหมูสามชั้นน่ะอร่อยกว่าเนื้อแดง
ไอ้ส้มตำแตงนะมะเขือเทศอยู่ในน้ำปลาร้านะนางชอบมากเดี๋ยวนี้
เหรอ
แต่เอาแต่ตอนมะเขือเทศอะนะ
อืม
มันแช่อยู่ในน้ำปลาร้าใช่ไหมฉ่ำๆอะ
Zus,
อืม
Papa, kan je
แล้วนางกินเผ็ดได้เยอะ
iets zeggen wat te doen over mijn Nintendo?
ตำแล้วมันบุบ หน่อยแล้วมันเข้า
Misschien zal hij weten hoe dat te doen.
นางแย่งดีมาก โอเคนะคะฝากไว้แค่นี้ค่ะแซ่บๆยามบ่ายจากเบลเยียมนะคะสวัสดีค่ะ วุ่นวุ่นยุ่งยุ่งนะคะกว่าจะได้กินนี่ต้องไว
เออ
Ja, daar.
เอาอะไร
สวัสดีค่ะยาดา ยาดายาดา
มันก็มียุ่งอยู่ตัวนั้นแหละนั่นน่ะ <laughs>
Ja, dat maar jou.
อ่ะ stop ให้มามาดิลูก
หัวฟูหัวฟูเชียว
น้องไอ้บ๊ายบาย
Bye bye.
นั่งลงได้ไหมคะ